ต่อไป ขอเว้นไปหน้าเอ้า my yes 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 come away yes I'm coming come here and dog dog จะดูเลย แต่มาเสีย ตัวแดงเนี่ยเข้าขยัน งอ งอหมุน เอาอีตัวยิ้มมาเลยมาใส่โค้ง มาเลย มาขอเว้นไปที่อยู่ โอ้โหย ตัดหน้าก่อนนะ ก่อนนะ ก่อนนะก่อนนะ ก่อนนอน มาไปด้วยกัน มาเลยมา มาอีเวน มาอีเวน มาเอา อย่าชนปูดหน่อยไหม ไม่โนเซ ใส่โบ ใส่โบเดเซ ใส่โบเซเจเจ ใส่โบเซโย ใส่โบเซเจนะกัน ใส่โบเจเจเนยใส่โบเต็มเต็มนะกัน ใส่โบ เจใส่โบ เน ใส่โบเต็มใส่ ใส่โบเต็มกันละกัน ใส่โบ เนื้อใส่โบเต็มใส่ ใส่โบแกนแกนนะกัน ใส่โบ ใส่โบ แกน ใส่โบเต็มใส่ ใส่โบเต็มอ่อนแล้วกัน ใส่โบเจเจเนย ใส่โบเจเจ ใส่โบเจเนยใส่โบเต็มใจ ใส่โบเต็มกันนะกัน ใส่โบโอ้ อีเพียนโอ้ อีเพียนอีเพียน เฮ้ยวันนี้บอกแหลกวันนี้บอกแหลกเพื่อนเพื่อนเพื่อน อะไรเพื่อนตาย อีไส้เดือนก็แย่ง พูดพูดพูด ตัวใหญ่ นี่เลยงมงม งมจะเล่นได้ตัวใหญ่เลยเว้ยชี้โช โอบเจโย เช โยจา เช โยโอ้อีไส้เดือนมอง โอ้บเจเอาเป็นหนอนใหญ่หรือกันโอ้ สะดุดคานโอ้ my god ไซเดอร์ซาวจะพายเมช No, I'm thing hell. ก็ตัวเซเอาตัวฟ็อกซ์เก อาชี ขอบคุณ ขอบคุณเลือดด้วยกู ขอบคุณปัชญา ขอบคุณปัชญา เยอะ ขอบคุณปัชญาโย ขอบคุณปัชญาโย ขอบคุณปัชญาเย ขอบคุณปัชญาเย ขอบคุณปัชญา ขอบคุณปัชญาโย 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 ขอบคุณปัชญาเย ขอบคุณบัตตุงตุง ขอบคุณบัตติ้งติ้งขอบคุณบัตติตุง ขอบคุณ